สวัสดีครับพบกับช่องลุงเดียนะครับผมทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผมเนาะ เห็นทรายแล้วนะครับผมนะนึกว่าเจไม่มานะครับที่ไหนได้ครับจัดชุดใหญ่เลยไฟกระพริบ พร้อมช่างบ้านสามหลัง นะครับผม นี่ครับผม มาไม่มาเปล่านะครับผมนะทรายสักนิดแต่จัด ทีมงาน ชุดใหญ่เลยครับนี่อิฐก็เริ่มก่อนะครับลายไปนะครับผมนะ แล้วนี่ครับผมไฮไลท์สำคัญมาถึงแล้ว นี่ครับผม เรือบานสามลังนะครับผมนะ วันนี้ได้เรือเรือบานสามลัง นะครับ ตอนนี้นะครับจังกำลังขึ้นเรือโครงเล็กโครงราคานะครับผมเนาะ นึกโรงเรียนนึกว่ายึดกับผมเห็นซ้ายที่ไหนได้กับจัดจุดใหญ่ไฟกระพริบมาเลย รัวๆกันไปเลยครับเจลุย นี่ครับทีมงานคุณภาพต้องแบบนี้ครับผม นะครับ ด้านล่างก็แก่แบบนะครับผมลายไปนะครับแล้วก็กาแบบเส้าเนาะ เส้ากำแพงนะครับลายด้านล่างส่วนด้านหน้าแต่ว่าแก่แบบ เทปูนเรียบร้อยแล้วก็ พนักงานนะครับน้องๆก็รวมกันค้นอิฐ บล็อก ไปตั้งตามแนวแล้วนะครับผมนะพร้อมก็ลายนะครับผม นี่ ก็ลายกันแล้ว <laughs> นี่กับวางแผนงานสุดยอดครับผม แผนเจนะครับในวัวนะครับวัวนานะครับวางแผนงานสุดยอดครับ set step ตัวนี้ตัวนี้นะครับลายไปตัวนั้นตัวนั้นตัวนั้นนะครับสุดยอดครับแก คนมีประสบการณ์นะ สร้างงานทำงานส่วนนี้มาโดยตรงกับเขาก็เขามองงานแล้วเขาจะรู้นะครับ คนงานแบบไหนคนงานนี่ทำไหนไหนคนงานเป็นเป็นขั้นตอนดีครับผมไม่ต้องอธิบายมาครับผม เอฟ ซี เอ็นก็น่าจะรู้กับผมเนาะ วางระบบงานเป็นขั้นตอนดีครับ แล้วก็วันนี้พร้อมด้วยนี่ ชุดใหญ่ไฟกระพริบไปเลย แต่วันนี้ยังไม่เห็นเจสุดช่วยดีนะครับผม ยังไม่มาที่ น่าจะเข้ามาทีหลังหรือยังไงก็ไม่รู้นะครับเพราะว่ารถคันดำอีกคันหนึ่งยังไม่เห็นมานะครับ นี่ แล้วยอมรับกับกายนานกันทุกคนครับ ลุงเดียยอมรับ กายันกันทุกคน โอ้ยเต่าแก่มาแล้วครับผมโน่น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 เต่าแก่ ยาช้างนะครับศรีสะเกษสร้างบ้านกับ น้องนายนะครับมาแล้ว ก้าวไกลไม่ได้กับอันตราย <laughs> ใจเย็นๆช่างใจเย็นๆ <laughs> นี่ด้านล่างอะไร นะครับแก่แบบนะครับผมเนาะ แล้วก็ข้าวแบบเสานะครับผมเนาะ ข้าวแบบเสา ส่วนด้านบนก็เสียงปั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 งกระเรือนะครับโครงหลังคานะครับผมเนาะ วางงานเป็นระบบเป็นขั้นตอนดีครับจัดจัดการบริหารเป็นขั้นตอนดีครับผมแล้วก็จะเห็นเนื้องานนะครับผมเนาะ ไปเร็วครับผมแล้วก็ได้คุณภาพด้วย มองโดยตาคือมันเห็นถึงความแบบเออคงทนมันเนียนตาครับ เอฟ ซี เนาะ เห็นการทำงานแล้ว ไม่ขัดลูกตาครับผม ส่วนนี้ก็ทุบนะครับผม ปูน ติดมวลบงมวลเบาได้ปูนได้ทุบสกัดออกหมดนะครับ แต่ว่าคราวๆนะครับแต่ว่าเขาเจพูดนะครับคือทุบช่องลังนะครับผมนะลังนี้อาจจะยังไม่แน่นะครับผม ลังนี้ดูสมบูรณ์ <laughs> กว่าเพื่อนนิด <laughs> นี่ครับ สาเหตุสร้างแล้วหรือสร้างแล้วหรือเพราะอะไรครับผม ส่วนด้านหน้าก็กอนะครับผมนะ นี่หลายกอไปนะครับด้านหน้าก็
บ่มีข้ามบ่มี ข้ามหมด
อืม นี่ลุงเดียก็อั้นกรองให้ดูนะครับตุกมุมตุกจากที่เขาทำงานเนาะ หลายตานิดก็ก็ไปไว้ด้วยนะครับผมเนาะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับผมเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็อย่ากดข้ามโฆษณานะครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะแล้วก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจกันมาโดยตลอดนะครับผมนะ เดี๋ยวมีความคืบหน้าหรือเซตแบบไหนอะไรยังไงเดี๋ยวก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับผมเนาะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม